น้ำเซน้ำใครกูบ่มีอยู่ได้เนาะ <laughs> มี อย่างได้ค่าสร้างก็ยังบ่ได้หัก หักก็แล้วแล้วถึงจะมีผู้ใจศรัทธาเพิ่นมาน้ำหลังดอก
ที่ได้ก่ออยู่เลยเนาะ
แม่นก็แล้ว
ที่ได้ก่อ
ได้เงินมาแล้วก็ซื้อวงกลมมาให้
ตอนมีเวลาก่อก่อน
แม่นแม่นแม่น ดีกว่าเฮา สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อมาพบพ่อพ่อกัน คือเท่าคือเดิมกับซ่อง แม่บุญมาบ้านเฮา มามื้อนี้ก็สิเข้าพู้นแหละ ไปทางวัดป่ามหาวันก่อน ไปอัปเดต ทาง สร้างเพิ่นว่าเฮ็ดฮอดไสแล้วน้องมงแล้วแล้วบอกจังไดเนาะ อ่าเบิ่งคือสิบ่ทันแล้วดอกพี่น้อง เป็นทางเพิ่นสั่งเอาตะขอมื้อนั้นเพิ่นสั่งสี่สิบหก ทางสบุนบ่ได้ยิน โอ้ย แก่คืน ไปเอาเศร้าหกมันเลยบ่พอบัดนี้เพิ่นก็เลยโทรมาใหม่ ว่าให้เอามาเพิ่มอีกเศร้าเด้อว่าซั่น อ่าอันนี้ก็เส้นทางเข้าทางนี้เด้บ่แม่นเข้าทางเฮือนน้องเมย์เด้น้องออกมาพี่ ก็เลยอยากอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งถนนหนทาง เพิ่นเพิ่นเฮ็ดแล้วนะ ก็ใครแน่ ถ้าว่าฝนตกก็โอ้อันตรายเด้ ทางลูกชายก็ขับรถอยู่ เพิ่นตั้งใจขับรถ โอ้มีรถคนไปทางหน้าอะไรเงี้ย ค่อยๆค่อยๆ โอ้รถเราขึ้นสูงแท้ไปซาเล้งแล้ว ใครเนี่ยได้หนทางกะ สวนมันเขาเจ้าโอ้ งามซ้ำ ในหนทางตะกี้บอนนี่เป็นขี้ตมโกโม่เวิดบอนนี่ วันนี้สูงโกโม่ค่ะนี่ ยังอยู่พุ่นแหละยังอยู่อีกหม่องหนึงที่ว่ายากที่สุดเข้ามานี่ จังว่าเด้หนทางเข้าวัดป่า ฝนมาตกสองมื้อก็หมั่งแล้วหนทางก็ใครแน่ ทางสร้างเพิ่น สิแล้วมื้อนี้บ่จังไดก็แล้วก็ยันค่ำจักหน่อยพุ่นแหละตามเบิ่ง เมื่อวานนี้บ่ทันแล้ว นี่ก็ยังอยากนั่นอยู่ทาง เป็นขุมอยู่ทางนี้เพิ่นดินด้านแนวเขามาได้เด้ เพิ่นอาศัยแต่ตัวทางออกพุ่น อย่างนี้แต่ว่าเพิ่นก็เอาแห่เอาทรายมาถอกใจ โอ้ จะห้อยรถเลย โอ้มีน้ำ ไปสิฮอดละเดี๋ยวเห็นหลังละ จอด จอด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  โอ้ผู้คนก็ได้ได้ ก็ของยังบ่ทันได้มีอันวงกบวงกบเด้อพี่น้องเอ้ย เออ มาฮอดละฟ้าตาผลขนบล็อก เอาไปเรียบร้อย อืมตัวใดก็ได้ก็ไปก่อนซ้ำวงกบมา <laughs> ตอนนี้เงินซื้อวงกบยังบ่มายังบ่มี ฟ้าตัว ใส่ใส่ สั่งว่าอันนั้นติ เศร้าสี่สิบหกกูว่าเศร้าหกว่ะ เอ้า <laughs>
แล้วเด้เรานะ
โอ้ยนะเอาเอาเอา
โอ้ย
เลยเอา ขอโทษได้ลายหูหนวกไปหน่อยนึงเอ้าเรียบร้อยก็ได้ เอามา
ขอบคุณ
อ่า มาเดี๋ยวห้าสิบไปเทให้น้ำก้อน ใช้มาจากคนมานี่
นี่แหละ
มาเท่านี้อ้าวมาสองคน มึงไป
โจแสดงอายุพุทธ
แม่นวะไปถอกน้ำก้อนคุณก่อนมันสิเปื่อย ว้าจ้ะ โอ้ แต่สั้นกันแล้วเด้เราอ่ะ โอ้โห ไวเติบได้อันนี้ เออแป๊บเดียว เบิ่ง ถอกน้ำไว้ให้เพิ่นก่อน โอ้น้ำยังสาเซไว้นี่ เย็นอยู่ติ เพิ่งสาสีถอกเอาให้กัน น้ำเซน้ำใครกูบ่มีอยู่ได้เนาะ <laughs> สีนั่นให้เพิ่นกัน โอ้ทาแล้วล่ะบ่สีนี่ เรียบร้อยแล้วติ โอ้ เหลืออยู่ในหนึ่งแล้วว่ะโอ้ยเนาะ คือว่าเศร้าหกสิแหละ โอ้
โอ้ มันเทวอะเทวนี่เขาสามแผ่นเลยนะ
อืมสั่นก็แล้วเด้เราบ่ได้นอนถ่าเด้นะ อืมอันนี้ก็ก็ก็ไปรอดตัวใดมันก็ได้ถ้ามันได้อันมาวงกบ
ตอนนี้ได้ต้องคันกลางนะ
แม่นแม่นตัวใดก็ได้ก็ไปโลด อืม
เทไว้
แม่นแม่น
ไว้เอ็นไว้เอิ้นนี่แหละ
แม่นคันได้เงินแล้วก็จึงสิซื้อวงกบมาใส่ ตอนนี้เงินยังบ่ทันมาเด้เงินยังบ่ได้ ให้เพิ่นนั้นมาก่อน โอ้ ปูนก็เอาอยู่พุ่นแล้ววะ
พูดเลยเอาพูดเลย
อืม ทราย ทรายได้คันเทพื้นก็ต้องทรายอีกรถหนึ่งเฮรถหนึ่งแน่เนาะ อืมอันนี้ก็นี่ได้อยู่ตัวนี้เนาะ อืม คันสาบนี่ก็ อีกรถหนึ่งบ่
ตาว่านั่น ตาว่าตั้งเอาอีกรถนึงนะเดี๋ยวนี้นะ
อีกอีกทรายอีกรถหนึ่งเฮอีกรถหนึ่งเนาะ อ๋อ
ใช่ก็เอาเอาไส้โบกรถ เอาตัวบริหอนเนาะ
อืม ถ้านั่นเพิ่นเอาเนาะถามเพิ่นเอาเนาะ
ถามบริถามนั่นเขาที่เรามาเคยมาส่งนี่เนี่ย
อืม
มีอยู่บ่มีเท่าลาแล้วส่งให้ให้ให้
อืมอืม เงินสะฝนบ่
เงินละคนเออ
โอ้ รถเท่าได้หาแบบน่ะเนาะ
ให้เลื่อนเดินกันไปแสนเดียวหนึ่ง
โอ้เอาไว้นั่นแหละสบาย
แม่น
พอเพิ่นเฮามาฮ้อนก็มาถิ่มบักหลายเนาะ
มาออนเสียเวลาอีกโอ้ยแต่หน้ามันอยู่ไกลๆขึ้นนั่นนี่นะ
อืม
ลำบาก
นี่น้ำไกลๆเนาะ
หอนเทหน้าหอนเทหน้า
หักยังไข่ในหนึ่งได้ไข่กูสูบน้ำก๊อกเยอะ <laughs> สูบน้ำก๊อกแล้วพอแห้ง
เอาสายยางมา ต่อมา
ใส่ยางเพิ่นบ่มีบ่ เออใส่ยางเพิ่น
ขนาดพูดพุทธก็ไม่ถึง
อืมใส่ยางเพิ่นมีได้ถามเพิ่นโลด
ไปพุทธพูนนั่นก็ เขาเห็นใหม่อยู่ข้างในแล้วก็ดึงมันยังถึงน่ะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม สิกินข้าวเที่ยงเลยบ่หรือว่าได้ไดนี่
ลงมาลงมามันผ่านขึ้นแล้วนี่
โอ้กิเทิร์นขึ้นเนาะ อืมพอดีใกล้ช่วงนี้ก็เด้
จะเป็นลงไปเลย
อืมพอดีถ้าช่วงเฮากลับเข้ามาแรงๆ
เอาไปกินแป้งเลยแล้ว
เอาเงิน เออเอาเงินมาจ่ายตอนแรงๆเลยตอนบ่ายๆ เพิ่นบ่อยู่จักมื้อใดเพิ่นแบบว่าเพิ่นมีเวียกเนาะ ทางพระอาจารย์เพิ่น โพ้นช่วงบ่ายบ่เพิ่นมา
วนไปเรื่อยๆนะ
แม่นเมื่อวานนี่ก็ขึ้นบ้านใหม่เขาก็บอกมันยังคือว่าสิแหละ
มันหน่อย
จักแม่นยังได้ยินเพิ่นว่าจักแม่นยังแหละ ไป แล้วแล้วบ่ทางผู้ทางของบ่เตียง
เขากำลังก่อ
โอ้ อันนี้ก็ให้เพิ่นก่อเลยแหละอันนี้ก็ได้หางยังบ่ได้มี อิหยังได้ค่าสร้างก็ยังบ่ได้หากหากก่อแล้วแล้วถึงจะมีผู้ใจศรัทธาเพิ่นมาน้ำหลังดอก
งั้นแล้วกันที่ได้ก่ออยู่เลยเนาะ
แม่นก่อแล้ว
แล้วก็ที่ได้ก่ออยู่เลยแต่ว่า
ได้เงินมาแล้วก็ซื้อวงกบมาให้
ตอนมีเวลาก่อก่อน
แม่นแม่นแม่น ดีกว่าเฮา จังใดก็สิได้ก่ออยู่
ตอนนั้นมันตอนมันยังว่างตอนมันว่างตอนนั้น
แม่น
มรสุมเขาเนี่ยเอาดูแล้ว
บัดมาก็มานำกันได้ติคือข้าวสุกอยู่หน้าแล้วบ่
แม่
<laughs>
เป็นงออย่างเงี้ยไปเลยเขาก็ได้
เออ คือข้าวสุกอยู่หน้าแล้วบัดสุกก็สุกพร้อมกัน ออกได้ได้ดำนาเฮาน่ะข้าวโดน่ะ
ก็เริ่มเริ่มเบิดแล้วแพ้ก็ได้ออกออกเบิดแล้ว
ม่านแหละ คนลังคนนี่ค่ะได้เดือนนี้ค่อยก็ได้เกี่ยวได้แดงบ่เห็นบ่นาบ่ลี
ที่
เห็นบ่ลุงเฮิมแล้วถ่ายนะได้ข้าวแล้วแดงนะ อืม
เนี่ยคนตกเดี๋ยวเรายึด
ก็มี มีปวกบ่อันนี้ว่าดอก
เป็นปวกงอนะของเรา
ฮะ
เป็นปวกออก
ไผว่า
เขาได้อยู่
แม่นซะบ่
คนคุดคนบก
พูดอันนี้ต้นนะ
โอ้เลาะเบิ่งดูฮะทางโพนนี่ว่าให้ปวกสิลูกบ่จ๊ะ <laughs> โอ้ อืมเฮ็ดปวกหยังเนาะ
ต่างกันทำไมได้เขาได้
โอ้ได้หลายบ่
แต่ว่า
เนี่ยร้านเธอก็จะมาอยู่ในเที่ยง
ว่าสุดท้าย
อืมอืม
ต้องไปซื้อเอาอัน ไปซื้อเอา
อืม อ่าเหลือน้อยเดียวกินข้าวได้สิขึ้นเรากระเทินขึ้นกระเทินลง ขึ้นไปแล้วใครแน่เนาะ โอ้โหคัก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 เรียบร้อยเลย แหละเข้ามาช่วงบ่ายจังจี เอาเงินเข้ามาให้เพิ่นเลย
แล้วเพื่อน
อืม โอ้โหเรียบร้อยละเหลืออยู่น้อยหนึ่งแล้วอ่ะ อืม แต่มารอบ ให้เพิ่นก็ไปก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ทางงบเฮาก็ยังบ่ทันมาดอกเนาะแบบซื้อ วงกบแล้วก็ค่าสร้างก่อนี่ก็หมื่นสองพี่น้องเอ้ย อ่าวงกบนี่ก็ หนึ่งมีแล้วหนึ่ง สอง รวมแล้วทางวงน้อยวงยืนก็รวมอยู่ห้าห้าป้อง เอ้ยบ่แม่น <laughs> แปด สามหกแปดแปดอัน แปดฟอง วงน้อยนี่ก็ วงคู่ก็ สองแสนห้าว่าซะ ตัวใหญ่นี่สามแสนสามใบนี่ก็เก้าแสน สามบานนี่ วงน้อย โอ้หลายหลายเติบอยู่ได้หลายเงินเติบอยู่ อ่ะ จังใดก็ ค่อยเฮ็ดค่อยไปจังใดก็สิได้ก่ออยู่พุ่นว่ะก่อไปเลย ได้มาแล้วยังจับขึ้นน้ำหลังพุ่นว่ะ อืม โอ้ อันใดเบิ่งทางไกลๆคือสิคักแล้ว แม่นยังให้ล้น อืม
คืออยู่สวรรค์เล่นก่อนแล้วแต่คือโน่มันจะเป็นอะไร
เซโนก็เป็นบางห้านได้
อืมตะกี้ เจมาเจอเยอะตะกี้
อืมอืมคัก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 พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เอาซื้อตะขอมาเพิ่มอีก ซื้อตะขอมาเพิ่มอีกเออเศร้าอันมานี่ พอดีว่าเก้าสิบแปดพัน มันบ่พอมื้อนะเพราะว่า เฮาได้ยินบ่คัก อืม
เพื่อนมันพอดีเอ๊ะพอดีเดี๋ยวเขาว่าแต่แทนนั่นก็มัน
ขาดรถบ่
มันขาดโลดหน่อย
โอ้สิแม่นคักเนาะสร้างสั่งก็ได้แบบว่า
ทางบัวได้ทางเพื่อแล้ว
สั่งเป๊ะเลย
เอ๊ะโลด
คันแตกก็แม่นบ่พอบ่
แต่แล้วโอ้โห
ตั้งใจเอาหุ่นนี้ว่าจะ
เออ เท่าใดก็บ่สองร้อย เจ็ดแผ่นเนาะ
เรียกว่าจะเอาท้องร้อย
สิบหก
พมันพอมันยาวโพด
อ่า ก็เลยพอดีเป๊ะเลยล่ะแบบโอ้ยสิแม่น
เดี๋ยวออกขา เดี๋ยวออกขาไปท้องแผ่น
เออสิแม่นมาตรฐานคัก บ่เศษเหลือเหลือเศษมันส่วนมันเล็กๆน้อยๆ
คนตัวปลาใส่เลยปลาพิมพ์มาแล้ว
อืม อืม งามงาม
แต่เดี๋ยววันนี้มันเหลือได้หนีเดี๋ยวคือไปใส่ไปได้เนี่ย
นั่นก็ขึ้นอีกดิ
แอนนั่นเลย
อืม
ตัดครึ่งออกมาแล้วเนี่ย
อืม อ่านเครื่องเลยดิ
คือนี้ตัดตัวอีกหกเส้น
อืม บล็อกนี่ก็ก็บางก้อนเนาะมันมันบ่พออะไรจังไรไม่ วงกบนี่ก็เล็กนี่ก็ประมาณสิบเซน เล็กนี่ก็เซนห้าสิบพันคันเอาใหญ่ก็หันก็แสนเอาซ้ำเคยเอาแหละ สิบเซนก็ห้าแสนเนาะ ลวดมัดก็ยังอยู่ที่ลวด อืม อ่าได้เวลาผูกเปนอนได้สร้างก็ได้เพิ่นได้ช่วงบ่ายๆเด้อเฮาสิเข้ามาคันว่านั่นแหละเฮาสิเข้ามาใหม่อันนี้สิออกไปเวียกเวียกข้างนอกก่อน ฮะ
เห็นน้องที่นะ
ก่อนตีบ่ ว่าถือว่าเฮามันยังยังฉีบเจ็บอยู่เด้
ถือว่าที่นักนักก็เห็นแล้วเลย
แม่ยัง ยังเจ็บอยู่เด้
ลงมาถึงหัวผู้ดีโล
โอ้ หัวเสาหม่องนั้นแล้วผู้มันถือหัวกับโตโต บ่แตกกะโน่ขึ้นอยู่ดอก ป้า
คิดเลยเนาะ
โอ้
โน่โน่โน่
โอ้ยแต่หันก็ยังออกภาษาอังกฤษเลยเอ๊ะแอบอกโอ้โอ้โอ้ว่ะ ภาษาพูดละเดี๋ยวสิมาใหม่ อืมเดี๋ยว
เออให้ครับแล้วทางแอร์ถือไฟดูดลุก
ฮะเฮิงบ่ได้น่ะ
เออ
ขึ้นเลย
ดูดูใส่
ไม่อยู่เด้
อยู่กันน้องเตี้ยนี่ เอาสร้างว่าเลย
ผู้เดียวฮะโอ้ต้องไปโดดตายเดี๋ยวผมไม่เห็นเนี่ย
ผู้เดียว
ได้แล้วเฮ็ดได้ซะ
รถมือเขา
อ
มันืล่มลงแล้วมันจะรุดนะมันล่มลง
ม มันเราก็ไม่เลยมันหัวบ่น่ะ
ไฟเออไฟหัว
ไปได้นะคนโป๊กคนโป๊กประกอบโป๊กไปไปเสียบเข้าไปหรอก
โอ้ ย
ทั้งโอแมน
โอ้ยช่างเป็นเนาะ
ก็เลยจับโป๊กไปเลยเพราะอะไรโคตรไปในทางเราจับโป๊ก
ยังบริกรสวีกซ้ำ
เออเออตึมเลยติ อ๋อ
มันล่มลงก้นกี่ทางเงินอะไรมันยังรุดออกจากมือมัน
อืมอืม นั่นนี่ลูกข่อยบักขับรถนี่ก็เคยไฟดูดเด้นี่ จน จนจนแข็งจนแบบ ป้าเนาะเราก็บ่จักความเฮ็ดเด้ ไฟดูดมันแต่มันประมาณสิบปีแหละ เราก็บ่จักความเฮ็ดเราก็ไปเอาผ้าห่มมา ชุกเอาลานแล้ว บักอันนี้ จนว่าสินั่นป้าเจ้า
โอ้ยกันกันเริ่มเรื่องน่าจะเอาไปมาก
แม่นเราว่าบ่จักความเฮ็ดเราเราได้เอาผ้าห่มมาฝึกใส่ลานแล้วบ่จักความเฮ็ดแล้วว่ะ
ไปจับน้ำกันเป็นเอามือกันไปเอาอยู่นะสมมติเขาช้อนอะไรดิ
เออ ได
โด้ดต่ำก็ได้
อืม
บ่บ่สูบได้โดดต่ำเลย
เราเอาผ้าเนี่ยเราเอาผ้าโลดแล้วพึกใส่มันบาดนี้มันโดนล่มบาดนี้
เดี๋ยวนะ
มัน
ถ้าว่าเห็นนี่ในกรณีว่าเฮาหายังบ่ทันก็คือว่าเฮาจับคือจับหัวนั่นนี่
อืม เออเออ
โดดต่ำโลด
เออเออ
โดดต่ำแห้งเฮา
โอ
กระแทกไปก็หลุดไปเบิด
้ เออเออ ได้ตัว
คันไปเอามือจับไปนี่บ่ดีเด้
น้ำกันเลย
งึกงึกงึกใส่กันเลย
อืม ได้เนาะ ป้าสาเดี๋ยวสิออกไปนี่ก่อนเดี๋ยวสิมาใหม่ เออโอเคสาไปก่อน ไปออกไปอันนั้นก่อนเดี๋ยวสิเข้ามาจ่ายเงินเพิ่นให้เพิ่นโมงแล้วก่อนกระเทินขึ้นแล้วว่ะโอเคพี่น้องเนาะ สำเร็จแล้วเหลือแต่ในเดียวนึง อ่าเดี๋ยวเฮาสิกลับเข้ามาใหม่คลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ให้กำลังใจกำลังใจขอบคุณขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ทุกท่าน ที่มอบเวียกมอบงานแล้วก็ไว้วางใจขอบคุณเนาะไปแล้วพี่น้องสำบายดี